สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะนำนะครับ แคปช็อตที่ชาลีนะครับ เข้าไปในห้องไลฟ์ห้องนั้นนะครับผม ก็คือชาลีบอกว่า เอาทุกเรื่องเลยนะจุดๆๆเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคุยกันสินะครับผม ก็ สำหรับข้อความต่อมานะครับผม ก็จะมีประมาณว่า นี่รับผมขึ้นคุยสิจุดๆๆนะครับผมในนี้แหละครับจุดๆๆนะครับ เพราะคุณนะครับผมหมายถึงขอขึ้นไลฟ์นะครับผม ในนี้แหละครับ เพราะคุณนะครับผม ทุกอย่างจะพังเพราะจุดๆๆนะครับหมายความว่าอะไรก็ FC ก็ตีความกันเอาเองนะครับผม เปิดมาด้วยจะเล่าอะไรให้ฟัง เปิดเดี๋ยวผมจะคุยอะไรให้ฟังหมายถึงขอขึ้นไลฟ์นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ มีเรื่องอื่นอีกนี้จุดๆๆได้เล่าหรือยังนะครับ จุดๆๆอย่าเพิ่งลงนะคุยกับผมหน่อยนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ชาลีเข้าไปในห้องห้องนั้นแล้วก็เข้าไปพิมพ์รัวๆๆแต่เขาไม่ขึ้นนะ จุดๆๆอย่าเพิ่งลงนะคุยกับผมหน่อย คุยต่อสิเรื่องผมป่วยนะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าหมายความว่าอะไรนะครับผม นี่รับผมขึ้นคุยสิจุดๆๆในนี้แหละครับนะครับก็ ประมาณนี้นะครับที่ แม่ทัพชาลีของเราได้เข้าไปบุกในห้องห้องนั้นนะครับแล้วก็ขอขึ้นไลฟ์พิมพ์รัวๆๆๆเลยนะครับ เอาง่ายๆนะครับก็คือ ห้องห้องนี้ที่คุยกันอยู่ก็พูดถึงเรื่องชาลี กับกามินทั้งนั้นแหละครับก็คือ ได้พูดถึงชาลีนั่นแหละ ก็คิดดูเองว่าเขาพูดถึงชาลีแบบไหนเนาะชาลีก็เลยถามว่าคุยสิคุยต่อสิเรื่องผมป่วยเขาก็คงจะคิดว่าชาลีเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับผม แล้วก็พอชาลีเข้ามาเขาก็บอกว่าไม่ได้คุยอะไรเกี่ยวกับชาลีเลย นะครับผมก็ คุยแต่เรื่อง คดีความของเขาเรื่องทำคดีของเขานะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับชาลีเลยนะครับผม แล้วก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยคุยสนุกสนานเฮฮากันไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชาลีเลยแต่ชาลีก็จะขึ้นไลฟ์อธิบายให้ได้แต่เขาก็บอกว่า ให้ชาลีคุยหลังไมค์เอาอย่ามาคุยต่อ ขึ้นไลฟ์เดี๋ยวมันจะต่อความยาวสาวความยืดเดี๋ยวมันจะเป็นข่าวมันจะเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีคนตัดต่อคลิปเอาไปทำให้มันเสียหายอยากให้ชาลีคุยกับเขาตรงๆหลังไมค์โทรมาคุยก็ได้หรือว่าเจอตัวก็ได้ก็จะประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะนะครับผมแต่ก็ต้องขอชื่นชมท่านแม่ทัพเนี่ยชาลีเนี่ยแสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะจะพยายามจะเข้าขอไปเข้าอธิบาย อะไรบางอย่างนะครับให้มันแจ่มแจ้งแดงแจ๋แต่เขาไม่ยอมรับคำอธิบายของชาลีไม่ยอมให้ชาลีอธิบายก็แค่นั้นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ๋องเมืองพลด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย